วัสดีค่ะ เรามาเรียนรู้การใช้ Smart Hospital Kiosk ขั้นตอนแรกด้วยการเสียบบัตรและกดปุ่มสีเหลืองเพื่ออ่านบัตร ขั้นตอนที่ 2 ตรวจสอบข้อมูลบนหน้าจอ และเลือกแผนกที่ต้องการรับบริการค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ให้ท่านเลือกแผนกที่ต้องการรับบริการ ขั้นตอนที่ 4 ให้กดปุ่มสีเขียว เพื่อเลือกยืนยันการรับบริการค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ให้ท่านกรอกเบอร์โทรศัพท์ และอย่าลืมเช็คเบอร์ที่ถูกต้องนะคะ และมาขั้นตอนที่ 6 ค่ะ ให้ท่านกดปุ่มสีเขียวเพื่อยืนยันค่ะ ขั้นตอนที่ 7 หากมีการเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรศัพท์ ให้กดปุ่มสีเหลือง และหากไม่มีการแก้ไข ให้ท่านกดปุ่มสีแดงเพื่อยกเลิก ขั้นตอนที่ 8 ท่านจะได้รับใบนำทางจากตู้ Smart Hospital Kiosk ค่ะ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถรับบริการขั้นตอนต่อไปได้เลยนะคะ อย่าลืมนำบัตรประชาชนมาด้วยนะ